เอาละครับ วันนี้เรามาเจาะลึกสถานการณ์บิตคอยน์กันหน่อย ณ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ค่ะ
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือเออพยายามจะทำความเข้าใจภาพตลาดที่ดูเพลินๆ เหมือนจะนิ่งมาก
นิ่งจนน่าเบื่อเลยค่ะช่วงนี้
ใช่ครับ แต่พอเราไปดูข้อมูลเบื้องลึกอย่างใน Coin Market Cap เนี่ย มันกลับมีเรื่องที่น่าสนใจมากๆ
อืม
มันเหมือนมีเรื่องราวสองเรื่องเกิดขึ้นพร้อมกันเลยคือ เรื่องแรกเป็นความรู้สึกของนักลงทุนรายย่อยที่แบบเต็มไปด้วยความกลัว
ใช่ค่ะ
แต่อีกเรื่องก็คือกลยุทธ์ของสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ ที่ดูจะสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลย วันนี้เราจะมาแกะรอยกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ถ้าให้คำนิยามตอนนี้เลยนะคะ คงต้องใช้คำว่า การปรับสมดุลครั้งใหญ่หรือ Grand Rebalancing ค่ะ
การปรับสมดุลครั้งใหญ่
ใช่ค่ะ คือสิ่งที่เราเห็นในฝั่งของรายย่อยเนี่ย ชัดเจนมากเลย คือสภาวะที่เรียกว่า retail apathy
ความเหนื่อยล้า ความเฉยชา
ถูกต้องค่ะ ประกอบกับดัชนีความกลัวหรือ Fear and Greed Index ที่มันไปค้างอยู่ในโซนกลัวสุดขีด Extreme Fear มาหลายสัปดาห์แล้วนะคะ
อืม ไอความเหนื่อยล้าที่ว่าเนี่ยครับ มันสะท้อนออกมาในรูปแบบไหนบ้าง เราเห็นสัญญาณอะไรที่มันชัดๆในตลาดบ้างครับ
โอ้โห เห็นได้จากหลายอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่ปริมาณการซื้อขายของรายย่อยที่ลดลงแบบน่าใจหาย
ครับ
ไปจนถึงความเงียบเหงาในโซเชียลมีเดีย คือถ้าใครตามวงการนี้จะรู้ว่าปกติมันจะคึกคักมาก
ใช่เลย
แต่ตอนนี้มันเงียบผิดปกติเลยค่ะ แล้วก็ปริมาณการค้นหาคำว่าซื้อบิตคอยน์ก็อยู่ในระดับที่ต่ำมาก
อ๋อ
มันเป็นสัญญาณชัดเลยค่ะว่ารายย่อยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ถอดใจก็กำลังรอให้มีอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้
เข้าใจเลยครับ เหมือนกับว่าทุกคนกำลังกลั้นหายใจรอ แต่ในขณะที่รายย่อยกำลังกลัวจนตัวแข็งเนี่ยนะ ข้อมูลขับบอกเราว่า ผู้เล่นรายใหญ่อย่างสถาบันการเงิน
ค่ะ
กลับทำตรงกันข้ามเลย ตัวเลขล่าสุดนี่คือสถาบันถือครองบิตคอยน์ไปแล้วถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของอุปทานทั้งหมด
เยอะมากนะคะ
เยอะมาก แล้วสุขภาพเครือข่ายอย่าง hash rate ก็เพิ่งทำสถิติสูงสุดใหม่ไปอีก มันเหมือนกับว่ารายย่อยกับสถาบันกำลังมองหนังคนละม้วนกันเลยนะครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ คือสิ่งที่น่าคิดก็คือ สถาบันเขาไม่ได้มองราคาที่มันขึ้นลงรายวัน
อืม
เขามองที่โครงสร้างพื้นฐานของเครือข่ายซึ่งก็คือ hash rate ที่แข็งแกร่งเป็นประวัติการณ์มันเหมือนการประเมินบริษัทจากความแข็งแกร่งของงบดุล ไม่ใช่จากราคาหุ้นที่ผันผวน
อ๋อ เป็นมุมมองที่ต่างกัน
ใช่ค่ะ นี่คือความแตกต่างที่ทำให้รายย่อยกลัว แต่สถาบันกลับมองเป็นโอกาสในการเก็บของค่ะ
แต่เดี๋ยวนะครับ การที่สถาบันเข้ามาถือเยอะๆ แบบนี้กับ hash rate ที่สูงเป็นประวัติการณ์มันอาจจะเป็นดาบสองคมหรือเปล่า บางคนอาจจะมองว่า เอ่ออำนาจมันกำลังไปกระจุกตัวอยู่ในมือนักลงทุนรายใหญ่
เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็มีการถกเถียงกันเยอะมาก
ครับ
แต่ถ้าในมุมมองของโครงสร้างตลาดนะคะ การมีสถาบันเข้ามาเนี่ย มันช่วยเพิ่มสภาพคล่อง แล้วก็สร้างเสถียรภาพในระยะยาวได้ ส่วนเรื่อง hash rate ที่สูงขึ้น จริง ๆ แล้วมันคือความปลอดภัยของเครือข่ายที่เพิ่มขึ้น
อ๋อ มันทำให้โจมตียากขึ้น
ถูกต้องค่ะทำให้การโจมตีเครือข่ายทำได้ยากขึ้น มีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นมหาศาล ซึ่งในภาพรวมถือเป็นปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งขึ้นค่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะหาเครื่องมือมาช่วยมองภาพที่มันขัดแย้งกันนี้ให้ชัดขึ้น คงต้องไปดูที่ Bitcoin Rainbow Chart
โอเค มาถึงเครื่องมือที่ว่ากันแล้ว ตัว Rainbow Chart ที่ใช้ Logarithmic Regression มาสร้างเป็นแถบสีต่างๆ เนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันบ้างครับ
มันบอกเราในสิ่งที่ขัดกับความรู้สึกของตลาดอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
ยังไงครับ
คือณราคาปัจจุบันเนี่ยนะคะ เรายังอยู่ในโซนสีเขียวเข้ม ซึ่งในโมเดลนี้เขาเรียกว่าโซน accumulate หรือโซนสะสม
ส่วนสะสม
พูดง่ายๆก็คือ คณิตศาสตร์กำลังบอกเราว่าราคานี้ยังถือว่าถูกในมุมมองระยะยาว และยังห่างไกลจากภาวะฟองสบู่มาก
ครับ
ถ้าจะไปให้ถึงโซนสีแดงที่เรียกว่า maximum bubble territory ตามแบบจำลองนี้นะคะ ราคาต้องพุ่งไปถึงระดับ สามแสน ดอลลาร์เลยทีเดียวค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ แล้วโมเดล Rainbow Chart ที่ว่าเนี่ย มันน่าเชื่อถือแค่ไหนครับในอดีต คือมันเคยมีครั้งไหนที่คาดการณ์ผิดพลาดอย่างรุนแรงบ้างไหม
แน่นอนค่ะว่าไม่มีโมเดลไหนที่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่มันเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ในการมองภาพกว้าง และก็ช่วยลดอคติทางอารมณ์ได้ดี ในอดีตมันสามารถชี้โซนที่เป็นจุดซื้อที่ดี ก็คือโซนสีฟ้าเขียว และโซนที่ควรระมัดระวังคือโซนสีส้มแดง ได้ค่อนข้างแม่นยำในแต่ละวัฏจักร
อืม
ดังนั้นสิ่งนี้จึงนำมาสู่คำถามสำคัญสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึง
ครับ
แล้วเราควรจะมองไปที่จุดไหนต่อจากนี้ไป
ตัวเลขสำคัญที่ต้องจับตามองเลยนะครับ คือแนวต้านที่ระดับ เก้าหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์
เก้าหมื่นสองพัน
ใช่ครับ หากบิตคอยน์สามารถทะลุผ่านระดับนี้ไปได้อย่างมั่นคง มันอาจเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนผ่านจากช่วงเวลาแห่งการสะสม ที่น่าเบื่อๆแบบนี้ ไปสู่การเริ่มต้นเส้นทางสู่เป้าหมายสำคัญที่ หนึ่งแสน ดอลลาร์อย่างเต็มตัว
ใช่เลยค่ะ
งั้นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดสำหรับทุกคนที่กำลังฟังอยู่ก็คือ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนรายย่อย ที่ตอนนี้กำลังหวาดกลัวสุดขีด กลับมาสอดคล้องกับปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งอย่างที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละครับ
อืม
นี่คงเป็นจุดเปลี่ยนที่น่าจับตามองที่สุดในปีหน้าเลยครับ